สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้ราคามัน ในเขตพื้นที่ของผมนี่ <coughs> ถ้าแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ สองบาทเจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ สองบาทเจ็ดสิบ แต่ว่าช่วงนี้ข้อดีก็คือมันเป็นช่วงที่ ดินไม่ค่อยมีความชื้น เพราะว่ามันแล้งแล้วมันเข้าสู่ฤดูหนาว มันทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งมันเริ่มขยับสูงขึ้นครับ เพราะว่าดินไม่มีความชื้นหนึ่งละ สองก็คือเข้าสู่ฤดูหนาว พอเข้าสู่ฤดูหนาวนี่ <coughs> หมายความว่า พืชอ่ะ มันจะเอาไม่เอาอาหารที่สะสมไว้ในใบนะครับ พอมันสังเคราะห์แสงเสร็จ มันจะไม่เอาอาหารไปเลี้ยงต้นไปเลี้ยงยอดครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาว ช่วงฤดูหนาวหมายถึงพืชจะมีอัตราการลงหัวที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าตอนนี้มันแล้งมากครับ มันแล้งมาก แล้วตอนนี้ใบตอนนี้ก็คือมันไม่ค่อยมีใบแล้วครับ มันไม่ค่อยมีใบแล้ว เพราะว่ามันแล้งมาหลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้มันก็แห้งมาก ช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งมันเริ่มสูงขึ้น ผมก็เลยได้ขุดเริ่มขุดมันสำปะหลังนะครับ ที่ผมขุดไปเปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ประมาณเฉลี่ยก็ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์แป้ง ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ แต่มันก็มีบางรถบางเที่ยวก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็มีนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ ส่วนพันธุ์มันเนี่ยจะเป็นพันธุ์มันสำปะหลัง ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาพูดเรื่องวิธีการที่เราจะดูโครงสร้างมันสำปะหลัง แล้วว่าดูว่าเราควรจะ มีการ แต่งกิ่งมากน้อยแค่ไหน อย่างกรณีเง่านี้นะครับ เง่าที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นี่ จำนวนหัวต่อต้นนะครับ เง่านี้ก็น่าจะอยู่ประมาณจำนวนหัวนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด น่าจะได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองนับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เง่านี้สิบหกหัวครับ เง่านี้สิบหกหัวในความใหญ่ก็ พอๆกับฝ่ามือผมนะครับ แต่แปลงนี้ผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักมันค่อนข้างดี น้ำหนักค่อนข้างดีมาก อย่างเง่านี้นะครับที่ผมยกดูนี่ มันน่าจะอยู่ประมาณสามสิบครับ ประมาณสามสิบ อย่างมากไม่เกินสามสิบสองครับ แต่ไม่น่าต่ำสุดก็ไม่น่าจะยี่สิบแปดครับ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสามสิบครับ เง่านี้นะครับ เง่านี้นี่ก็น่า น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โลครับ แต่เง่านี้จะดกน่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็คือการทำมันสำปะหลังนะครับ การทำมันสำปะหลังเนี่ย มันสำปะหลังมันเป็นพืชหัวนะครับ หัวมันอยู่ในดินมันไม่เหมือนอ้อยนะครับ อ้อยนี่ก็คือ ส่วนที่เราตัดไปขายก็คือลำต้น เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่กรณีมันสำปะหลังเนี่ยหัวมันอยู่ในดิน เพราะฉะนั้นถ้าหัวมันอยู่ในดินสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ก็คือเรื่องโครงสร้างครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะพยายามเน้นพูดเรื่องโครงสร้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถดูโครงสร้างมันสำปะหลังเป็นนะครับ ดูโครงสร้าง ดูข้อตา ดูสีใบ ดูลักษณะใบ ดูลักษณะโคนเป็นนะครับ หมายถึงเราจะสามารถบอกได้ว่ามันสำปะหลังของเรามันจะลงหัวหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นนะครับ เราดูไม่เป็นเราจะไม่สามารถบอกได้นะครับ พอพอเราดูไม่เป็นดูโครงสร้างไม่เป็นนะครับ การมาใส่สูตรปุ๋ย มันจะทำให้เราใส่สูตรปุ๋ยผิด เพราะว่าสูตรปุ๋ยมันสำปะหลังแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกันครับ แต่มาตรฐานหน้ามันจะมีแบ่งออกเป็นหน้าฝนต้นฝนกับกับปลายฝน มันจะหลักๆมันจะออกแบ่งออกเป็นสองช่วง แต่ว่าในรายละเอียดแล้วอย่างแปลงของผมนี่ สูตรปุ๋ยมันก็ไม่เป๊ะๆทุก <coughs> มันขึ้นอยู่กับโครงสร้างนะครับ มันจะไม่ตายตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโครงสร้างเป็นเราจะสามารถรู้ได้ว่าหัวมันสำปะหลังของเรามันมันลงหัวหรือเปล่านะครับ โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องขุดดูก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขุดดูก็ได้ ขอให้เราดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็ดูให้เป็นครับ แต่ถ้าเราดูไม่เป็นนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย ตอนนี้ตอนที่มาเราใส่ปุ๋ย เราก็จะใส่ปุ๋ยผิด การดูแลรักษาการควบคุมให้มันสำปะหลังลงหัวมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆนะผมจะเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักครับ เพราะว่าหัวมันสำปะหลังมันอยู่ในดินครับ อย่างกรณีเง่านี้นะครับ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับ วิธีการดูว่ามันสำปะหลังจะหัวใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ให้มาดูที่โคนนะครับ โคนนี่ถ้าโคนใหญ่เนี่ยหมายถึงอาหารที่หาได้หลังจากที่มันเอาไปเลี้ยงโครงสร้างอะไรเสร็จอาหารมันจะมาลงหัว ถ้ามันลงหัวเยอะแสดงว่าโคนมันก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยครับ แต่ถ้ากรณีโคนมันยังเล็กอยู่นะครับ โคนถ้าถึงวันที่ขุดนะโคนเท่า เท่าเท่ากับท่อนมันสำปะหลังอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามันสำเง่านั้นอ่ะ มันสำปะหลังหัวมันจะไม่ใหญ่ครับ แล้วให้ดูจำนวนกิ่งนะครับ ตอนนี้ การที่จะทำมันสำปะหลังให้หัวใหญ่ นะครับ ก็คืออย่างน้อยๆนะครับ กิ่งหลักพูดถึงความใหญ่อย่างเดียวนะครับ กิ่งหลัก ในหนึ่งต้นมันจะต้องมีกิ่งหลักอย่างน้อยสามกิ่งนะครับ สามกิ่งนี่ผมถือว่าเป็นเหมาะสมที่สุดครับ สำหรับการทำมันสำปะหลังให้หัวใหญ่นะครับ เพราะว่าสามกิ่งนี่หมายถึง พอมันมีสามกิ่งนี่ก็คือใบมันก็ต้องเยอะกว่าสองกิ่ง พอใบเยอะกว่าสองกิ่ง ก็แสดงว่าการสังเคราะห์แสงการหาอาหารมันจะดีกว่าสองกิ่งครับ เพราะว่าจำนวนใบมันเยอะกว่าครับ <coughs> แต่ถ้าเป็นกรณีกิ่งหนึ่งนะครับ กรณีกิ่งหนึ่งถึงโครงสร้างสีใบอะไรมันจะสมบูรณ์ แต่ขนาดหัวเนี่ยมันมันความใหญ่น้ำหนักมันจะสู้สามกิ่งหรือสองกิ่งไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยก็พยายาม คัดเลือกท่อนพันธุ์ให้มีท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ แล้วมีการหมักบ่มท่อนพันธุ์ การหมักบ่มท่อนพันธุ์มันจะช่วยทำให้มันสำปะหลังแตกตาดี แล้วมันจะทำให้หนึ่งในหนึ่งต้นนะครับ มันจะมีจำนวนโอกาสที่จะมีจำนวนกิ่งที่สองสามกิ่งมันเป็นไปได้สูงครับ อย่าง เง่านี้นะครับ มันจะมีกิ่งหลักจริงๆนะครับ จะมีประมาณสี่กิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งย่อยครับ แต่ก็เป็นกิ่งหลัก มันจะมีประมาณห้ากิ่งครับ เง่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เง่านี้ก็ห้าครับ เง่านี้ก็ห้า ที่ผมบอกว่าทำไมต้องเอาไว้สามกิ่งครับ อย่างกรณีที่ต้นมันมีสำปะหลังถึงสี่ สี่กิ่งนะครับ ระยะปลูกมันก็ต้องสมดุลกับจำนวนกิ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าจำนวนกิ่งเยอะใช่ไหมครับ แล้วเราไปปลูกในระยะที่ชิด พอปลูกในระยะที่ชิด อย่างต้นนี้มันมีถึงสี่ใช่ไหมกิ่งก้านมันก็ออกทั้งด้านด้านข้าง ออกทั้งบริเวณด้านรอบทั้งหมด แล้วมันทำให้มีโอกาสมันที่จะไปเบียดต้นอื่น มันจะมีการแย่งแสงกัน เพราะฉะนั้นระยะปลูกก็ต้อง เราก็ต้องควบคุมระยะปลูกให้มันสมดุล ให้มันพอดีกับ ความอุดมสมบูรณ์ของแปลงมันสำปะหลังของเราด้วยนะครับ ถ้าดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์เยอะนะครับ <coughs> หมายถึงเรามีการปรับปรุงอินทรีย์วัตถุ แล้วมีการ ปรับค่า พี เอช ดินหรือว่า ปรับสมดุลธาตุอาหารทางดินนะครับ แล้วระยะปลูกเราควรจะ มีระยะปลูกที่เหมาะสมนะครับ ระยะปลูกที่เหมาะสมให้เราประเมินเอานะครับ ประเมินตามความอุดมสมบูรณ์ของดินเรานะครับ ตามความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วก็ตาม สมดุลธาตุอาหารที่เราเติมนะครับ แต่ถ้าเราประเมินแล้วดินเรามันมีแบบในพื้นที่ไร่ของเรานะครับ ดินมันมีโซนที่มันเป็นบริเวณดินเหลือง ดินหินลูกรังอย่างนี้ ระยะปลูกของเราอาจจะยุบ ระยะต้นนะครับ ลงมาอาจจะเหลือประมาณเมตรหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ ให้เราดูที่ความเหมาะสมครับ แล้วตอนนี้การที่จะทำมันสำปะหลังนะครับ ให้หัวใหญ่ อันดับแรกก็คือเราพยายามดูโครงสร้างให้เป็น อย่างกรณีนี้มันเป็นมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนะครับ ดูโครงสร้างอย่างนี้นะครับ ช่วง ช่วงที่ ช่วงที่มันเล็กครับ มันเล็กก็คือมันไม่มีน้ำฝน ให้ดูสังเกตบริเวณข้อตานะครับ ข้อตามันจะมีความถี่มากครับ ความถี่มาก แล้วพอมันได้รับน้ำฝนนะครับ ช่วงนี้มันได้รับน้ำฝน ข้อตามันจะเริ่มมีความห่าง พอมันได้รับน้ำฝนปุ๊บ ผมมันจะมาใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ปุ๋ยรอบสองที่ผมใส่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบว่า ไม่ไม่กดให้ลงหัวเกินไปครับ เพราะว่ามันเป็นมันสำปะหลังข้ามแล้ง มันสำปะหลังข้ามแล้งก็คือโครงสร้าง โครงสร้างของตาข้อตามันจะมีความถี่ครับ พอโครงสร้างของตามีความถี่โอกาสที่มันสำปะหลังมันจะขึ้นต้นมันจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้สูตรปุ๋ยกดมาก แล้วฮอร์โมนที่ผมใช้ผมก็ไม่จำเป็นต้องกดมากครับ เพราะว่ามันเป็นมันสำปะหลังข้ามแล้ง ก็คือมันมันจะแตกต่างกับมันสำปะหลังต้นฝนนะครับ แต่ถ้ามันสำปะหลังต้นฝนข้อตาด้านล่างนะครับ มันจะมีความห่าง พอมันมีความห่างโอกาสที่มันสำปะหลังขึ้นต้นมันจะสูงมาก เพราะฉะนั้นปุ๋ยรอบสองนะครับ ของมันสำปะหลังต้นฝน ปุ๋ยรอบสองต้องกดให้มันลงหัว พอกดให้มันลงหัวเสร็จปุ๊บต้องใช้ฮอร์โมนบังคับให้มัน มีการแตกกิ่งออกมาเป็นสามกิ่งลักษณะนี้ด้วยครับ โอกาสที่มันสำปะหลังของเรามันจะหัวใหญ่มันจะมีมากครับ ถ้าเราสามารถควบคุมปัจจัยพวกนี้ได้ครับ <coughs> อย่างต้นนี้นะครับ กิ่งหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นนี้กิ่งหลักสี่กิ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโคนนะครับ โคนมันนะครับ โคนมันความใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับความใหญ่นะครับ มันมันจะใหญ่กว่าข้อแขนผมนะครับ โคนมันเนี่ยจะใหญ่กว่าข้อแขนผม ถ้าเทียบโคนนี้กับโคนนี้เนี่ยพอๆกันนะครับ แสดงว่าน้ำหนักต้นนี้นะครับ มีสี่กิ่งโคนขนาดนี้นะครับ น้ำหนักเง่านี้นี่ มันน่าจะอยู่ประมาณเฉียดเฉียดสามสิบครับ เฉียดเฉียดสามสิบไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบห้าครับ ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบห้า ถ้าเราปลูกมันสำปะหลังไปแล้วนะครับ ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลพวกนี้เรื่อยๆนะครับ เก็บข้อมูลพวกเรื่องโครงสร้างมันสำปะหลัง ดูโครงสร้างให้เป็น ดูข้อตาให้เป็น ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ดู ความใหญ่ของโคน จำนวนกิ่ง จำนวนกิ่ง มีเท่าไหร่และเราสามารถประเมินได้ครับ เราสามารถที่จะประเมินได้เพราะฉะนั้น ผมจะเน้นพวกนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะควบคุม ความใหญ่ของมันสำปะหลังได้ครับ ส่วนมากแปลงนี้นี่ น้ำหนักส่วนมากก็ ค่าเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สิบน่าจะประมาณสิบสองน่าจะได้อย่างเง่านี้นะครับความใหญ่ ความใหญ่ก็ใหญ่กว่ามือผมนี่น้ำหนักเง่านี้น่าจะประมาณสิบหก สิบเจ็ดน่าจะได้ครับ เง่านี้ขาด เง่านี้น่าจะประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดโลน่าจะได้ครับ เง่านี้น่าจะประมาณสิบเอ็ด สิบสองครับ พอดีวันนี้ไม่ได้เอาตาชั่งมานะครับ <laughs> เง่านี้ประมาณสิบสาม สิบสี่โล แต่ส่วนมากนี่ค่าเฉลี่ยของแปลงนี่ผมดูดูแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองโลนะครับ เพราะว่าผมมองดูแล้วนี่ เง่าแล้วประมาณ ต่ำกว่าสิบนะครับมันน้อยน้อยมากมัน มันหาแทบไม่เจอนะครับถ้าต่ำกว่าสิบมันน้อยมาก อันนี้ก็เน่านะครับโอ้ยเน่าหัวใหญ่ด้วย โอ้ยหัวที่เน่าใหญ่กว่ามือผมอีก เน่าหนึ่ง <laughs> สองสาม ไปสามเลยเง่านี้ อันนี้น่าจะแถวแถวสิบโลครับ อันนี้น่า แปดเก้าโลน่าจะได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับผลผลิตแปลงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นแปลงที่พอใจอีกแปลงหนึ่งนะครับ แต่แปลงนี้เดี๋ยวผมจะทยอยขุดให้เสร็จเลยนะครับ <coughs> จะทยอยขุดให้เสร็จหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยถ้า ถ้ามีฝนตกมานะครับฝนตกมานี่หมายถึง พอมันได้รับน้ำฝนมันก็จะดูดแป้งที่หัวมันสำปะหลังนะครับไปเลี้ยงยอด พอมันดูดแป้งแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะตกนะครับผมต้อง ผมต้องรีบขุดก่อนที่ฝนฝนจะหลงมานะครับ เงานี้ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือค่อนข้างเยอะครับ เงานี้ก็ น้ำหนักน่าจะอยู่ อยู่ประมาณสิบหก สิบเจ็ดน่าจะได้ครับ อันนี้ก็สิบสี่สิบห้าน่าจะได้โอ้เจอเง่าเล็กแล้วโอ้ยเง่าเล็ก เง่านี้นะครับเง่านี้เป็นเง่าเล็กนะครับน้ำหนักน่าจะประมาณเจ็ดโลครับ โอ้อันนี้ น้องสุดครับ <laughs> น้องเล็กสุดน่าจะประมาณ สองสาม โลครับมันก็มีครับหลุดมา อืมอันนี้ก็เง่าเล็ก อันนี้น่าจะประมาณสิบสี่ สิบห้า ก็ ก็ถือว่าโอเคครับผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับแปลงนี้ก็ น่าจะ น่าจะสิบตันก็น่าจะพอได้อยู่ครับเพราะว่า ความดกความใหญ่มันก็ได้แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเน่าครับ <laughs> มันมีปัญหาเรื่องเน่าอยู่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ